สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม เราจะมาแยกลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับ ก็ในถาดนี้นะครับก็จะมีเป็น เจ้ายิมโนนะครับผมเป็นยิมโน ลูกผสมด่างนะครับ เป็น เป็นไม้เมล็ดนะครับผมที่เราได้เพาะไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ ก็ สองปีกว่าแล้วครับผม อันนี้เป็นการแยกครั้งที่สองนะครับ เราแยกช้าไปนะครับผมเลย แกนนิดนึงนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นเฟเรียนะครับผมเป็นกาเลน่านะครับ ก็เพาะไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เดือนเจ็ด ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ ก็สามปีแล้วครับผม ส่วนต้นนี้ เป็น หน่อของแดมซีไอนะครับผม เดี๋ยวเรา มาแยกกันครับ ก็ก่อนอื่นก็ เอาฟอร์เซปนะครับผม ค่อยๆออกมาก่อนนะครับ นี่ก็ โอเคนะครับผม นี่ก็สังเกตได้ว่าจะ ทรงค่อนข้างสูงยืดนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ ปกตินะครับผม ต้นนี้ก็ ติดด่างมานะครับ ก็อันนี้ต้นนี้ก็อยู่ข้างล่างไม่โดนแดดก็จะแกนนิดนึงนะครับผม อันนี้เราบางทีเราก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ อันนี้ก็ติดเขียวนิดนึงนะครับ ก็แทบไม่ต้องตัดรากเลยครับ เพราะว่า รากมันจะน้อยหน่อยครับ อันนี้มันเป็นดินเก่านะครับผม ก็ถ้าเกิด ใครมีเวลาก็ควรรีบแยกนะครับ เพราะว่าจะได้โตไวๆนะครับไม้ เดี๋ยวเรา จะปลูกยิมโนกันนะครับผม ก็ เช่นเคยครับผม ดินปลูกนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมดินปลูกก็จะมีดินก้ามปูร่อนนะครับแล้วก็ทรายหยาบนะครับหินภูเขาไฟนะครับผมแล้วก็ใส่ เป็นมูลวัวเล็กน้อยนะครับ เราก็ปลูกกันเลยครับ ผมจะใช้เป็น ฐานทุบนะครับผม แล้วก็ใส่ดินนะครับ ก็ปลูกไว้ก่อนนะครับผม ถ้าเป็น ต้นใหญ่หน่อยนี่เราก็ ปลูกต้นเดียวนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดต้นเล็กๆนี่ก็ปลูกสักสองต้นก็ได้นะครับ จะได้ไม่เปลืองที่นะครับผม ส่วนถ้าเป็น อย่างต้นด่างนะครับเราก็จะแยกไว้นะครับผม เพื่อ ดูพัฒนาของเขานะครับว่า โตมาแล้วจะด่างเป็นยังไงจะด่างหายไหมหรือว่า จะสวยกว่าเดิมนะครับยิมโนก็ได้ลุ้นแบบนี้ครับนี่ครับก็ ติด ติดด่างมาเล็กน้อยนะครับผม คืออันนี้พ่อแม่เขาจะ ออกไปทางแดงนะครับเป็น เป็นโทนแดง แดงเขียวแดงดำนะครับผมลูกก็เลยจะ ค่อนข้างจะออกมาทางแดงนะครับ ก็จะไม่ค่อย ติดชมพูติดเหลืองสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีต้น ต้นสีแปลกๆครับอย่างนี้ครับผมก็ เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่า จะโดนแดดน้อยหรือว่าเขาจะออกเป็นสีนี้นะครับเดี๋ยว รอ รากเดินสักพักเราก็จะรู้แล้วครับผมว่า เขาจะออกไปทาง แนวไหนนะครับ อันนี้เราก็ปลูก ปลูกแบบคู่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวพอ เบียดแล้วเราค่อย มาแยกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่นะครับผม แต่ถ้าใครมีที่เยอะๆก็ปลูกต้นเดียวก็ได้นะครับ มันจะได้ ไม่ต้องมานั่งแยกอีกนะครับผม ต้นนี้เล็กหน่อยนะครับ เพราะว่า ถูก บังนะครับผมอยู่ ข้างใต้ต้นใหญ่นะครับ ไม่โดนแดดเลยครับ ก็ต้นนี้ก็ออกเขียวๆนะครับ อันนี้ก็ สีสวยแปลกดีครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมยิมโนเดี๋ยวเราก็จะมา เขียนแท็ก ติดไว้กันลืมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแยกเฟเรียนต่อครับ เดี๋ยวเฟเรียนี่เราจะ ปลูกรวมเลยนะครับผม เป็นกระถางใหญ่หน่อยครับ เพราะว่า เฟเรียก็อันนี้ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เฟเรียนี่เป็นแคคตัสที่ สามารถ ติดฝักได้เองนะครับผม อันนี้เป็นแดมซีไอนะครับเดี๋ยว ปลูกเดียวเลยครับผม หรือว่าเขาจะเรียกกันว่าแม่ลูกดกนะครับอันนี้ออกหน่อง่ายมากครับผม ก็เป็นไม้สามัญนะครับ ส่วนมากเขาจะมีกันนะครับผมพวก ยิมโนแดมซีไอเนี่ยครับ ก็ ง่ายๆนะครับผมเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็น ไม้เพาะเมล็ดนะครับ ที่ เป็นการซื้อเมล็ดมาเพาะ เมื่อตอน เริ่มเลี้ยงใหม่ๆนะครับผมก็อยาก ลองเพาะเมล็ดดูนะครับ ก็ งอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับ ประสบความสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้างนะครับผม ก็ยังไงขอให้เพื่อนๆ พยายามนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำได้เองนะครับผม ก็เวลาปลูกรวมก็เว้นระยะ ห่างนะครับ เพื่อให้เขา โตได้เล็กน้อยนะครับผม เราก็ต้อง สังเกตนะครับว่า ไม้ประเภทไหนเป็นไม้ที่โตเร็วโตช้าหรือว่าเป็น พันธุ์ต้นใหญ่หรือต้นเล็กนะครับถ้าอย่างเฟเรียนี่ก็ เป็นไม้ที่ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเราก็ สามารถปลูก ได้หลายต้นแล้วก็ ใกล้หน่อยได้นะครับผมแต่อย่างถ้าเป็นพวก ยิมโนนะครับก็ พวกนี้จะ โตไวนะครับก็จะต้องเว้นระยะห่าง สักเล็กน้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเลี้ยงแคคตัสนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ